เริ่มขายไข่ไก่ อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คุณเพชรไข่ไก่ศรีราชา แม่ค้าที่เคยคิดว่าขายไม่ดี เพราะของไม่พอ แต่พอเปลี่ยนมุมมอง เริ่มมองหามากกว่ามองว่าขาด ชีวิตการขายของเธอก็เปลี่ยนจากรายวัน เป็นรายได้ระดับร้านประจำทั้งตลาด เธอทำได้ยังไงไปดูกันครับ เมื่อก่อนคุณเพชรขายไข่ไก่หน้าตลาดศรีราชา ของมาทีไรขายหมดไวทุกครั้ง แต่พอถามว่าทำไมไม่ขยายเพิ่ม เธอตอบว่าของไม่พอฟาร์มไม่มี เธอเชื่อแบบนั้นมานานจนวันหนึ่ง มีแม่ค้าข้างๆพูดว่าถ้าของไม่พอก็ไปหาของเพิ่มสิ วันนั้นเธอเงียบไปสามวิแล้วคิดได้ว่าที่ของไม่พอไม่ใช่เพราะตลาดไม่มีของ แต่เพราะเธอไม่เคยมองหาแหล่งใหม่เลย เช้าวันต่อมาเธอเริ่มโทรหาเพื่อนที่มีฟาร์ม ติดต่อโรงเรือนในพื้นที่ใกล้ๆ ขับรถเข้าไปดูเองทุกที่ จากแม่ค้าธรรมดากลายเป็นนักล่า supply มืออาชีพ ไม่ถึงเดือนเธอมีไข่จากสามฟาร์มหลัก
Wow.
จัดระบบ supply แบ่งไซส์ชัดเจน ของไม่พอมันไม่ใช่ปัญหา แต่การไม่ยอมหาทางทำให้พอ นั่นแหละคือตัวปัญหา ทุกวันคือระบบไม่ใช่ความบังเอิญอีกต่อไป เพราะเธอไม่รอให้โชคมา แต่เธอขุดโอกาสด้วยมือของตัวเอง เธอบอกว่าตอนที่ฉันเลิกบ่นและเริ่มมองหาทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน ของไม่พอมันอาจไม่จริงเลยด้วยซ้ำ สิ่งที่ขาดอาจเป็นสายตาที่มองเห็นโอกาสเท่านั้น จำไว้นะครับ คนที่หาของได้จะไม่มีวันอดยอด คนที่หาของได้จะไม่มีวันอดขาย คนที่มองหาโอกาสจะไม่มีวันจน อย่ารอให้ของพอ จงมองหาทุกวันจนกว่าจะพอใจ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่ คิงเอก สวัสดีครับ